พี่หนุ่มขาถามถึง
อ่าขออนุญาต
ถามถึงข่าวดีเลย
ก็ข่าวดีก็คงจะต้องขออนุญาตเรียนพี่ๆดังนี้นะครับ
ครับ
ก็จากที่ เริ่มต้นแรกๆก็เริ่มพูดคุยหรือว่าเริ่มคบหากันเนี่ย
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า ในเวลาที่ผมไม่สบายใจหรือว่าในเวลาที่ผมมีความทุกข์ใจ หรือว่าบางช่วงของชีวิตที่มันผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันยากๆผมรู้สึกว่าน้องเนี่ยเขา ไม่ทอดทิ้งผม
อืม
แล้วก็อยู่เคียงข้างผมเสมอนะครับ แล้วผมก็ ซาบซึ้งในน้ำใจของเขาเวลาที่ผมคอยสังเกตในเรื่องของการที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่ของคุณแม่ผม
อืม
ครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะวางแผนชีวิต แล้วก็อยากจะให้เขาเป็นแม่ของลูกผมนะครับ เราก็เลยวางแผนที่เราจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะครับ ครับแล้วก็เริ่มเตรียมงานเตรียมอะไรที่ ขอฤกษ์ต่างๆจากท่านมุ้ยหรือว่าเตรียมเรื่องหาโรงแรมอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเตรียมงานก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปิดบังหรืออะไรนะครับ
อืม
แต่ก็ตั้งใจว่า ก็เราก็ทำตามพอกำลังของเรา นะครับไม่ได้ดีล้นฟ้า
อืม
หรือว่าก็ไม่แย่จนซะเกินไป
ครับ
ก็ทำตามกำลังที่มันพอกินพอใช้ของครอบครัวเรา
อืม อืม
นะฮะแล้วพอดีเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่งครับก็คือ ก่อนหน้าที่จะทราบว่าน้องมานะครับ ผมเนี่ย นอนตอนกลางวัน
อืม
แล้วป๋ามาเข้าฝัน
อ๋อ
อืม
นี่คือก่อนทราบว่าจะมีน้องใช่ไหม
ซึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่คุณป๋าตั้งแต่ป๋าเสียไปนะครับ
ค่ะ
ป๋าไม่เคยมาเลย
อืม
แล้วก็ไม่เคยฝันถึงป๋าด้วย
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นมันเหมือนกับว่าผมไปแข่งฟุตบอลที่ไหนมาสักแห่งหนึ่งไปทำบุญที่ไหนมาแล้วก็ วันนั้นเป็นวันหยุดพอดีก็เหมือนกับ พักกล้ามเนื้ออะไรสักอย่างนะฮะประมาณช่วงบ่ายๆ ก็ฝันเห็นป๋าแล้วป๋าก็มายืนตรงปลายเตียงแล้วป๋าก็บอกว่า เฮ้ยหมา ดูแลลูกดูแลเมียให้ดีนะ
อ่าฮะ
ครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาผมก็เล่าให้คุณแม่ผมฟังแล้วก็เล่าให้ติ๊กฟังนะครับให้น้องฟัง ติ๊กก็บอกว่าเขาก็ฝันเหมือนกัน
เห็นป๋าเหรอคะพี่
เปล่าครับเขาฝันว่าเห็นว่าหม่าม้าผมคุณแม่ผม
อืม
ให้แหวนเขา
อ๋อ
อืม
ฮะคราวนี้ก็เลยปรึกษาคนโบราณก็เลยปรึกษาหม่าม้าไป ผมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปโรงพยาบาลดีกว่า
อืม
เพราะว่าเราสองคนเองเนี่ยก็ไม่ได้คุมกำเนิด
อ๋อ
นะครับเราตั้งใจจะมีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิด เราเข้าไปหาหมอ พอดีไปพบแพทย์ปั๊บ คุณหมอก็บอกให้เราฝากครรภ์เลยเพราะว่าเห็นเจ้าตัวเล็กก็อย่างที่ผมโพสต์ใน Instagram นะครับ
คือตอนนั้นติ๊กเขาไม่มีอาการอะไรว่าจะมีท้องหรืออะไรเลยพี่หนุ่ม
ยังไม่มีอะไรเลยให้ทราบเลยฮะเพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยผมเป็นคนนอนไม่เคยฝัน
ครับ อ่า
แล้วผมก็แค่ตกใจว่าเอ๊ะอยู่พ่อผมมาบอกอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดป๋าไม่ทักคำว่าลูกคำแรกเนี่ย
เออ
ก็คงจะยังไม่รู้สึกอะไรกันแน่
อันนี้ที่เราไปอัลตราซาวด์คือกี่สัปดาห์คะพี่หนุ่ม
เออ
ก็ไปทำอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้านับจากประจำเดือนไม่มานะครับ ก็ประมาณ6 สัปดาห์2 วัน
อื
ครับครับที่มีเสียงชีพจร
อืม
ให้ได้ยินนะครับครับ
ช่วงสัก2 เดือนเรื่องของ
ก็เลยเป็นที่มาของงานเมื่อวาน
งานแต่งงาน
ของงานที่มานี่เป็นนัดอยู่แล้วครับ
อ๋อคือเตรียม
อืม
การก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ๋อคือเราเตรียมการไว้
ใช่ครับเพราะ
พอจะรู้
แล้วหมดแล้ว
ว่าไปเข้าเฝ้าท่านมุ้ยที่วังละโวที่วังละโวเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานท่านก็ประทานน้ำสัง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประทานเลี้ยงอาหารกลางวัน
อืม
อืม
แล้วท่านก็เดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ครับผมแต่ในส่วนที่จะต้องไปกราบผู้ใหญ่ท่านอื่นที่เราเคารพไม่ว่าจะเป็น ลุงหลัง
ค่ะ
นะครับจะเป็นเฮียฮ้อจะเป็นคุณประวิตรจะเป็นพี่บอยถกลเกียรติเป็นอาหน่องหรือว่า อีกหลายๆท่านนะครับซึ่งก็ต้องกราบเรียนตรงนี้ว่า ถ้าเอ่ยนามก็คงจะไม่ครบ
ค่ะ
เพราะว่าเฉพาะวงการบันเทิง แล้วก็ในวงการข้าราชการในขณะที่ผม ได้เป็นทหารเกณฑ์ก็รับราชการอยู่นะครับก็มีผู้บังคับบัญชาหลายๆท่าน ที่ผมเคารพแล้วก็มีพระคุณกับผม แล้วก็ยังมี ในวงการที่ผมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเป็นประนอมด้วย
อืม
ประจำศาลนะครับ
อืม
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆนักแสดง
อืม
เพื่อนๆที่สมัยเรียนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วย
อืม
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จหรือว่าอะไรเมื่อไหร่การ์ดเกิดเมื่อไหร่ก็คงจะกราบเรียนเชิญด้วยตัวเองครับก็คงทยอยกันไป
คือจะจัดงานแต่งงานอีกครั้งหนึ่งพี่หนุ่มจัดงานฉลองสมรส
ใช่ครับใช่ครับแต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานมันเป็นเรื่องของ
ภายใน
พระราชพิธี
อ๋อ
อืม
ที่เราทำครับผม
ครับ
จะมีงานฉลองกันวันไหนยังไงคะ
เพื่อเป็นสิริมงคล ผมคิดว่าน่าจะประมาณธันวานะ
อา
เท่าที่ดูคิวของโรงแรมแล้ว
อา
โรงแรม
อันนี้ดู
ครับผม
ไหนคะ
ฤกษ์มาด้วยใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ใช่ครับดูหมดแล้วฮะก็น่าจะประมาณธันวาคม
โรงแรมอะไรคะ
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบได้ป่ะ
อ๋อยัง
อา
พี่หนุ่มเดี๋ยวขออนุญาตย้อน
ยังไงเรียนเชิญ
พี่หนุ่มขาไร
ถามกับติ๊กเองได้รู้จักเจอกันตอนไหนครับพี่หนุ่ม
เออ
เออหลายคน
ผมรู้จักกับติ๊กนะครับตอนที่ไปออกกำลังกายครับ
อืม
ครับเพราะว่าติ๊กเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพแล้วก็เป็น personal trainer ด้วย
อา
ครับแล้วก็เหมือนกับ ต่างคนก็ต่างออกกำลังกายผมมีเวลาว่างเพราะว่า
อืม
ผมมีเวลาพักแค่ประมาณสัก 2-3 เดือนเองช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละสัปดาห์ก็ยังต้องทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ต้นเดือนหน้าก็ต้องไป แสดงคอนเสิร์ตที่อเมริกา
อือฮึ
นะครับแล้วกลับมาก็จะเปิดกล้องละคร ของช่อง 7
อืม
ครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอให้ทางผู้จัดเป็นผู้ ให้เป็นผู้ แถลงเองแล้วกัน
ค่ะ
ว่าเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้ครับครับ
พี่หนุ่มระยะเวลาที่คบกับพี่ติ๊กนี่มันประมาณกี่เดือนยังไงครับพี่ก่อนที่จะตัดสินใจแบบใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ก็ประมาณ ผมใช้เวลาไม่มากครับ
อืม
แต่ผมใช้เวลาไม่มากแต่ผมก็สามารถรู้ได้นะ
อือฮึ
ว่า มันมีบางอย่างที่สามารถจะ ทำให้เรารู้สึกได้ว่า เวลาที่เราไม่สบายใจอย่างที่ผมบอกครับ
อืม
เวลาที่ผมไม่สบายใจแล้วผมเป็นทุกข์เนี่ย น้องเขาปรับตัว
ค่ะ
แล้วก็ปรับอารมณ์ที่จะใช้การอยู่ด้วยกัน ให้สามารถอยู่ด้วยกันได้ดี
อืมจุดที่เขามัดใจเราคือที่การเรื่องการดูแลคุณแม่เลยใช่ไหมคะหรือว่า
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับครับผมครับ
พี่หนุ่ม
ทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
ครับผมแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกไว้ครับว่า วินาทีแรกที่ได้ยินเสียงชีพจรเสียงหัวใจเต้นของลูกนะครับ
อืม
แวบแรกเลยก็คิดถึงป๋าก่อน
อา
อืม
ก็คิดว่า ถ้าป๋าอยู่ต่ออีกสักปีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ป๋าก็คงจะเห่อหลานน่าดู
เออ
ก็คงจะตามใจมากกว่าผมเยอะ
อือฮึ
นะครับแต่พอมาคิดอีกทีนึงก็อยากจะบอกให้ป๋าทราบบนสวรรค์ว่าเทพพิทักษ์ก็มีผู้สืบสกุลแล้ว
อืมอันนี้เรื่อง
ครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างพี่หนุ่ม
การ
คุณย่าก็เป็นธรรมดาครับ <laughs> คุณย่าตอนนี้ก็อยู่กับติ๊กนะครับอยู่กับน้องก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน
เออ อืม ครับ
ผมเองก็ทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้น
อืม
ก็มีคนมาช่วยดูแลคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ก็ช่วยดูแลแฟนผมด้วย
อืมอันนี้เห็นว่าให้พี่ติ๊กจดทะเบียนแล้วก็ย้ายเปลี่ยนนามสกุลด้วยเลย
ครับ ใช่ครับผม
เออ
ใช่ทำถูกต้องตามพิธีการแล้วก็กฎหมายทุกอย่างครับ
อืม
อืม
แจ็คถามนี้เหรอ
เออ
อ๋อแจ็คอยากได้หลานชายหลานสาว ก็ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ครับ
อืม
เพราะยังไงก็เป็นลูกเราหมดครับ
อืม
ยังไงผมก็รักแล้วก็จะ เลี้ยงดู ดูแลเขาอย่างดีที่สุดครับผมลูกแก้วหัวแหวน
ว่ามีพี่หนุ่มเตรียมเรือนหอไว้
ก็อันนี้ถามคุณย่าดีกว่า
อืม
ครับผมเพราะว่าผมเองก็ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กนะครับทำงานมาทั้งชีวิตก็
อืม
ต้องกราบขอบคุณ หม่าม้าคุณแม่นะครับ ที่ท่านก็คอย เก็บหอมรอมริบให้ผม
อืม
ตามกำลังที่เรามี
อืม
นะครับก็สิ่งที่คุณแม่เก็บมาให้ทั้งชีวิตก็ผมก็ว่า ก็น่าจะให้หลานแล้วครับ
อืมพี่หนุ่มแต่ว่ามันมีข่าวว่าเหมือนเรือนหอเราแบบ10
นะครับ
ล้านเลย
10 ล้าน
ต้องถามคุณย่าครับผมไม่รู้เรื่อง
คือเป็นทางคุณย่าจัดการให้หมดเลยอะครับ
คุณย่าครับคุณย่า
เออ
ครับ ของผมนี่กินข้าวกองเหมือนเดิมครับ
อืม <laughs> หลังจากนี้เรามีทายาทแล้วเราต้อง มันจะต้องแบบว่าแผนชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมครับพี่หนุ่มต้องเก็บหอมออม
มีความสุขมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม
ผมเพิ่งทราบว่าความสุขของการมีครอบครัวเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ที่ว่าราคา10 ล้าน
อืม
หรือว่าอยู่ที่เงินทองมากมาย
อืม
มันอยู่ที่ความรักความอบอุ่น ความเอาใจใส่
อืม
ความเมตตาที่เรามีซึ่งกันและกันมากกว่า
อืม
นะครับมันก็ทำให้ ทั้งตัวผมเองทั้งตัวคุณย่าคือคุณแม่ผมเอง
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นคุณตาคือคุณพ่อของติ๊ก
อืม
ทุกๆคนเหมือนกับมีชีวิตที่เริ่มต้นใหม่
อืม
คุณย่าก็ดูแลสุขภาพมากขึ้น
อืม
อยากเลี้ยงหลาน
อืม
นะครับติ๊กเองก็ดูแลสุขภาพ ผมเองก็ ต้องเรียนอย่างนี้ครับดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจด้วย
อืม
เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเนี่ย น้องหรือว่าตัวเล็กเข้ามาถึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ในท้องเนี่ยเขาจะได้มีสุขภาพกายและก็สุขภาพใจที่ดีครับ
ทางครอบครัวของน้องติ๊กเขาว่าไงบ้างพี่หนุ่ม
อืม
คุณพ่อน่ารักมากครับ
ได้ไปขอก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ ก็ทำพิธีตามถูกต้องนะครับ
อืม
ก็ไปสู่ขอครับผมกับคุณพ่อติ๊กที่โคราช
อืม
อืม
ครับครับ
พูดมาแล้ว เรื่องนี้นะคุณ
คุณพ่อก็บอกว่า ก็สอนเราทั้งคู่นะครับทั้งผมกับติ๊กคุณพ่อก็ให้โอวาทบอกว่า ให้ฟังกันเยอะๆนะครับ
อืม
เวลาคนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งก็ต้องเย็นนะครับอีกคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งก็ต้องฟัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้คำอวยพรได้คำสั่งสอนจากผู้หลักผู้ใหญ่มากมายทีเดียว
อืม
นะครับแล้วก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยต้องบอกว่าทุกวงการทุกอาชีพทุกแขนงนะครับสำหรับคำอวยพร สำหรับการแสดงความยินดีนะครับให้กับผมแล้วก็ภรรยาและครอบครัวแล้วก็เจ้าตัวเล็กของผมด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
พี่หนุ่มจริงๆหลังจากคนนี้เราตั้งใจจะยังไงบ้างคะครอบครัวเราจะมีเพิ่มอีกไหมหรือว่าแค่คนเดียว
จะเพิ่มแล้วเหรอ
<laughs> ก็อนาคตของพี่หนุ่มพี่หนุ่มวางไว้ยังไง
อยากได้กี่คนอะไรยังไงครับ
อยากได้กี่สักกี่คนคะ
ก็จริงๆแล้ว จะพูดยังไงดีครับ เห็นคุณย่าครับติ๊กก็คุยกันนะฮะก็อยากจะให้มี2คน
อา
คือมีทีเดียวเลย
อืม อืมๆเหนื่อยทีเดียวใช่ไหมคะ
จะได้เลี้ยงทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับแล้วก็แบบผมเองก็มอสก็ส่งข้อความมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับน้องกงน้องกบก็ส่งมาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราทุกๆคนครับ
ต้องเตรียมตัวเป็นคุณพ่อขนาดไหนพี่หนุ่มต้องมานั่งเลี้ยงลูกเลยนะ
ก็ ผมเองก็ทำหน้าที่นะครับให้ดีที่สุดนะครับก็พยายามศึกษาซื้อคู่มือมาอ่านก่อนเลยนะครับหรือว่า
เออ
search ตาม Google ว่า ในขณะที่เวลาภรรยาตั้งครรภ์เนี่ยต้องเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับเราก็ ผมเชื่อว่าความรักแล้วก็ความเอาใจใส่เนี่ยแหละ สำคัญต่อลูกเราในท้องมากที่สุดสำคัญต่อเจ้าตัวเล็ก
อืม
ให้เขามีสุขภาพจิตที่ดี ให้เขามีสุขภาพกายที่ดีครับ
ช่วงนี้ให้ติ๊กเขาหยุดงานเลยไหมฮะอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเลย
ก็ ไม่ใช่เป็นแม่บ้านหรอกครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนชอบใส่บาตรทุกเช้าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับใส่บาตรทำบุญไหว้พระก็ทานข้าวกันเวลาที่ผมไม่ได้ไปทำงานก็อยู่กันทั้งครอบครัว แล้วก็ส่วนติ๊กเองเนี่ยผมก็ ปรึกษาแพทย์ที่เราไปฝากครรภ์ก็เป็นการทำเขาเรียกว่าอะไรฮะ water therapy นะฮะคือออกกำลังกายในน้ำ
อ๋อ
อืม
เดินในน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ
เออแสดงว่าพี่ติ๊กตั้งใจอยากจะคลอดเองเหรอครับพี่หรือว่ายังไง
ผมยังไม่ทราบเลย
อืม
เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะแล้วกัน
อืม
ครับ
ค่ะเมื่อเช้าไปทำบุญให้ป่า
เออไปทำบุญ
ใช่ครับเมื่อเช้าไปทำบุญให้กับ ป๋าก็คือคุณปู่นะครับแล้วก็คุณแม่ของน้องติ๊กก็คือคุณยาย
ค่ะ
ครับก็ตามประเพณีก็เหมือนกับ เรียนให้ท่านทราบ นะครับให้ท่านทราบข่าวดีว่าจะมีหลานแล้วครับผมครับ
อืม
มีแพ้ท้องแทนภรรยาบ้างไหม
แพ้ท้องแทนภรรยาบ้างไหม เขาเรียกว่าอาการแพ้ท้องหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
ค่ะ
เออเป็นไงฮะ
เพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มมี คือน้องคือติ๊กนี่เขาชอบทานผักผลไม้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้จะรู้สึกว่าจะทานหลายมื้อเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วพอทานหลายมื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อยากทานอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะ
เออ
อย่างละคำสองคำ ครับที่เหลือก็
จัดการพี่หนุ่มจัดการใช่ไหม
ก็มีคุณย่าบ้างมีผมบ้าง
พี่หนุ่ม
เออ
ปะปายกันไป
อืม
ครับครับ
โอเคขอบคุณนะคะพี่
โอเคขอบคุณครับพี่หนุ่ม
ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ
หนุ่ม
ครับ
<laughs>